บ่ไอ้มุ้งไหม
นี่ดูสิดูสิเวลามันอันนั้นน่ะมันจะยกขึ้นข้างบนน่ะเห็นไหมเด้โอ้เด้หมุนน่ะนี่เห็นไหมเห็นไหม
บอกว่า
โอ้นี่ไงเห็นไหมเห็นไหม
สิ่งใหม่เขาไปเบิ่งเอาไปเอาเบิ่งเขาก็สี
เด้เพิ่นหมุนน่ะเด้เพิ่นหมุนโตน่ะเห็นบ่ค่ะ
เอากับมาต่อ
อุ้ยนี่เราแล่นใส่นกเอิ้นเราแล่นใส่อุ้ยอุ้ยอันเด้อันเด้
กับอีกกรณีหนึ่งว่าจะไปเลือกอยู่ข้างบ้านแต่
นี่เนี่ยถ้าเพิ่นอันป้องกันภัยเพิ่นอันนั้นเพิ่นสิยกแขนขึ้นจั่งซี้ล่ะค่ะ ยกปีกขึ้น
บอกคันว่าฉันสิซื้อมาอยู่ว่าเก่าไว้นั่น
อืม
บ่ซื้อไม่ก็ดีแล้ว
เออเราย้านอันนี้ย้านเสียงอันหมา
ขนมันโอ้ขนมันงามเลยตัว
เด้เริ่มแล้วไอ้ตู้เริ่มสิอันนั้นมาเด้เอาหมุนให้ดูหน่อยหมุนให้ดูหน่อย
มันน่ะ
เอ อหมุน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 
ตัวนั้นน่ะเห็นไหมของตัวนั้น
เด้
ของเนี่ยเห็นไหมของ
พู้นน่ะ เด้เพิ่นหมุน
เห็นไหม
พู้นน่ะเพิ่นเฮ็ดอิหยังหั้นน่ะ
แสดงโชว์โขงอ่ะเห็นไหมของ
เห็นโขงหั้นแหละเห็นโขงเพิ่นหมุนเลยเด้เด้เด้ <chuckles>
เจ้า
มีความสงสัย ตั้งหูฟังเด้นกกระจอก
เขากินแต่เต้ไม่มีตาย
นกกระจอกเทศย้านหมา <chuckles> ย้านเสียงหมา
ถ้ามันตั้งปีกแสดงว่า มันว่า
เออ
มีศัตรูละ
มันสิสู้
ถ้ามันกางออกธรรมดาเนี่ยว่าเป็นอย่างแต่ว่าถ้ามันตั้งขึ้นมานี่แม่นเลย
เดี๋ยวคือแบบหมาหางตั้งมันมาขั้นที่สู้
เออ
อืมหัวหน้าฝูงเด้
มันก็ย่านเลยไม่ได้เตียว
บ่แม่นหัวหน้าฝูงเดะตัวน้อยๆนี่ล่ะ <chuckles> วัยรุ่นนี่พู้นน่ะเห็นบ่หมุนให้ดูหน่อยหมุนให้ดูหน่อยหมุนใหม่หมุนใหม่
มันก็ย่าน ถ้าดีก็จะไปเรียนได้อย่าง
มีความสงสัยจะได้ยินเสียงอั่นริมโขงมาเล่นนำนี่จ้ะบีเกิลน้อย
แสดงว่ามันได้กินดีเนาะได้กิน
เออนี่มาตั้งพะวอเลยเนาะมาแบบว่ามาส่องอยู่เลย
นี่กำลังกินนี่ตัวกินขี้นกกระจอกเทศนะ
อืมชาญชาญไปเอาเหรียญมาจากไหนเยอะจังเอาเหรียญให้พี่โนริน่ะคือได้มาหลายแท้
โอ้ขนอยู่คอเนี่ย มันกดออกมา
คือเก่งแท้สอน
เออสอนแหน่สอนล่ะต้น
ฮอดเล่นนั่นเกมนะ
เฮ็ดแหน่
ไปกดเอา
ขอโทษนะครับพี่พูด
เออ
มีคนแจกไง
ไม่ค่อย
โอ
แจกเหรียญ
ใช่ไหม
้
มันจะทาไปกดเอา เก็บเอาเมื่อละ10 เหรียญ
ทำอีกหน่อยสิ
เออ
แล้วก็เก็บไว้บัดนี้พี่โนริ
เดี๋ยว แม่ต้นแชร์ให้นะ
ไลฟ์สดเพิ่นก็ไปแจกพี่โนริ
เดี๋ยวทำข้างหน้าเดี๋ยวจะให้ดอกกุหลาบ
เออ มีความสงสัยตั้งสงกสะแงก
ตัวมันสูงเท่ากันนะพี่ชาย
แบ่งบ่ออกแล้วตัวแม่ตัว แม่พันธุ์
หาตัวแม่พันธุ์บ่พ้อเลยจักตัวใด
สงสัยตัวนี้นะเบิ่งขนนะแม่นบ่ ขน
ตัวใหญ่นำกัน
ขนมันจะหนากว่า
นะเพราะเขาสิบ่ได้เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้
อืม
ขอบคุณค่ะ
อะไร
แต่ว่าตัวผู้เนี่ยเขาเข้าใจว่ามันสี
นี่มานีมานะจับปะ
<laughs>
อันนี้นำโชค อันนี้ลำยอง
โอ้นี่เด้นี่เราได้ยินเสียงหมา โอ้เราสิแล่นใส่อีหลี
มันสู้เด้
เออ นี่เด้นี่เด้
ปูได้ชานนี่
เออ โอ้แล่นใส่เลยบางอย่างนี่ เออ
เตะรู้ว่ากินพัง
เราต้องเอาไอ้โขงไปไว้รถแล้วเราเดี๋ยวเรากางปีกยกขึ้นจังซี่เลยเนาะ
โอ้อาปาก
อืม
เอา
โอ้พุ่นน่ะบ่ได้ย้านเลย อันนี้วัยรุ่นเด้นี่ตัวข้างหน้าหมู่นี่วัยรุ่นเด้นี่
มันสิบ่ต่ำอันนี้ห้างว่ะถ้ามีนกน้อยมาอยู่นี่
เออ นั่นแหละ
เขาจะไปเสริมอีกเหรอ
อันนี้
อันเตี้ยเนาะ
บ่เสาไหมมันบ่ต่ำล่มบ่
บ่ล่มบ่ล่ม มันบ่ได้ต่ำแห้งปานนั้น นอกจาก คือจังเขา
มันไม่กระโดดออกมา
เอาทรายมาดำใส่เนี่ยมันค่อยย่านมันค่อยแรง
โอ้พุ่นน่ะเบิ่งเบิ่งเพิ่นได้ยินเสียงอันนั้นเบิ่งตั้งปีกพะวอพะวอเลย
มันก็ย่างแบบนั้นแหละ
โอ้ นี่ล่ะระวังภัย
เฮ็ดจังได๋นี่นกน้อยเขาสิอยู่ได้อยู่บ่นี่บ่มุดบ่
แล้วเธอฝนตกเฮ็ดจั่งใดนกน้อยบ่
เฮ็ดหลังคาอยู่
เฮ็ดหลังคา
โอ้
บ่ก็จะเอาตะปูมาตีใส่นี่อยู่จะเอาฟานแท็กซี่มาตีใส่นี่มันบ่หมด
ฟังได้ฟังเขาคุยกันบ่จักเขาคุยหยัง
เอาไว้ส้นที่บ่
ว่าจะเฮ็ดจังได๋
แล้วค่ะไอ้ของไปมีรถ
ว่าจะเอาทรายมาลงกับรถมันมีหม่องเล่นทราย
โอ้พุ่นน่ะเพิ่นหาวนอนจ้ะ
แล้วก็หม่องกินข้าวก็อยู่
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายจะกลับแล้วบ๊ายบาย
ไม่ต้องเฮ็ดทรงนี้หรอต้นเฮ็ดสี่เสา
บ๊ายบายนะคะ